ถ้าผมพูดอะไรผิดก็ฟ้องผมได้นะครับนะ อาจจะเป็นคปฟ.คนบนฝั่งผม เข้าห้องน้ำ ที่ร้าน เนี่ยร้านอาหารเนี่ย นะรูปคนที่ไม่เกี่ยวข้องขอบังไว้อันนี้คือ นะ อันนี้เป็นคำให้การนะครับ คำให้การนะ คำให้การ นะ คำให้การ นะ คำให้การ สรุป นะฮะ มีการ เข้าห้องน้ำ ที่ร้านบ้านตานิด ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปนะครับ พอจังหวะที่น้องไปเข้าห้องน้ำเจ้าของร้าน รออยู่ รอจังหวะลูกค้าไปเข้าห้องน้ำพอเข้าห้องน้ำเสร็จท่านเจ้าของร้านก็ขอถ่ายรูปกับน้องแตงโมขอถ่ายรูป4รูป4รูป เนี่ยหนึ่ง เฮ้ยปิดหน้าเจ้าของร้านนะครับ สอง สองนี่หัวน้องแตงโมเอียงไปข้างหนึ่งนะ3 4นะฮะ ซึ่งรูป4รูปนี้ก็ได้ให้ ก็ต้องให้การนะเรื่อง
จากเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้ว
เกี่ยวกับเรื่อง การที่ไปเข้าห้องน้ำนะฮะ ซึ่ง ก็มี พนักงานของร้าน ก็ได้ให้การตรงกันแต่ตอนที่เข้าห้องน้ำใน
คือมีการ
คำให้การเนี่ยของเจ้าของร้านตอนที่ เขาจะออก ตอนนั้นบอกว่าตอนนั้นอยู่ในครัวได้ยินเสียงเรือนะ แต่ว่าจริงๆเรือเนี่ยเงียบนะน่าจะเป็นเสียงสกูตเตอร์มากกว่า ถ้าไปดูในคลิปของวงจรปิด ซึ่งอันนี้ คือท่านเจ้าของร้านเขาก็โอเคแหละฮะเขาก็คงให้การตามนั้นตามจริงๆแต่ว่า ทำไมไม่มีการเอามาพูดเลยว่าแตงโมได้เข้าห้องน้ำนะฮะ ไปเข้าห้องน้ำไอ้ที่แปลกอย่างหนึ่งนอกจากแตงโมไปฉี่ท้ายเรือคนเดียวแล้วทำไมแตงโมปวดปัสสาวะคนเดียวเพื่อนก็กินด้วยกันแล้วทำไมเพื่อนไม่ปวดแตงโมปวดคนเดียวแตงโมปวด เข้าห้องน้ำก่อนเพื่อน ครึ่งชั่วโมงนะฮะแต่ถ้าบอกว่าน้องแตงโมมาปวดตอน 2 ทุ่มตอน 22.34.10 นะฮะแล้วทำไม ดามที่เห็นปรากฏ5 ทุ่มแล้วเที่ยงคืนแล้วถึงนั่นกันแล้ว
เพื่อนบางคนยังไม่ปวดปัสสาวะเลย
น้องก็ไม่ได้ทาน
ใช่ไหม
ไวน์เลยไวน์ก็ไม่หมดแก้วตามคำให้การของพยานนะฮะเรือมาถึงตรงท่าพิบูลแล้วก็เห็นว่าคนบนเรือบางคนก็มีอาการเมาสุราอะไรประมาณนี้ถ้าเมาก็ต้องกินเยอะ กินเยอะก็ต้องมีการปัสสาวะเอาแล้วทำไมน้องปวดอยู่คนเดียวนี่ก็น่าคิดนะครับ
น้องได้อยู่ถ่ายรูปตรงนี้จริงหรือเปล่า นะ เป็นรูปที่หัวเรือชี้ไปทางสะพานพระราม 8นะครับแล้วก็ท้ายเรือก็ไปทางทิศเหนือนะฮะ ก่อนที่จะลอดใต้สะพานนะครับ และพื้นน้ำก็ไม่เท่ากันคอน้องก็ผิดกายวิภาค ถ้าน้องเป็นคนที่รักสวยรักงามทำไมถึง ปล่อยให้มีการถ่ายภาพอย่างนี้ออกมาได้ อันนี้ไม่ผ่านนะครับภาพนี้ไม่ผ่านนะครับไม่สวยเลยนะครับ น้องช่วยเอารูปสวยๆไปให้เพื่อนน้องหน่อยนะครับ แล้วอันเนี้ยเพื่อนน้องถ่ายเนี่ย มันเป็นเวลา 22.13 จริงหรือเปล่าเพราะถ้าเราดูสองรูปนี้นะครับ มันวิวเหมือนกันเลยครับนะฮะ ถ้าดู คือ ระยะห่างระหว่างเรือกับ ไปที่สะพานทิศของหัวเรือนะทิศของหัวเรือระยะห่าง สองรูปนี้ ใกล้เคียงกันหมดเลยแต่ต่างกันตรงรูปนี้ เห็นลายน้ำทั้งสองข้างพื้นน้ำแต่รูปนี้ไม่เห็นลายพื้นน้ำแต่เวลาต่างกันเยอะเลยใช่ไหมฮะ อันนึงเป็น
ใช่
22.13 อันนี้เป็นอะไรนะฮะ
ยี่ 21.56 ค่ะ
ใช่ ซึ่งถ้าไปดูตอนที่ในแถลงข่าวของตำรวจวันที่ 26 เมษายนนะครับจะบอกว่าอันนี้เป็นขา ไป นะฮะ อันนี้เป็นขากลับแวะถ่ายรูปใช่ไหมฮะ ซึ่งจริงๆแล้วในเวลา 22.13 เนี่ยเรือเลยสะพานซังฮีไปแล้วนะฮะถ้าดู GPS ของจริงอ่ะ
อืมค่ะ
เรืออยู่แถววชิรพยาบาลแล้ว
อืมคนละที่กันเลยนะคะ
แล้ววงจรปิดของ สะพานซังฮีซึ่งจะเร็วกว่า เฮ้ยโทษติดจะช้ากว่า4 นาที วงจรปิดมันโชว์ 22.07 แต่พอปรับออกมาแล้วก็เป็น 22.01 ก็คือ วงจรปิดของสะพานตรงกับ GPS เรือคือเรือผ่านสะพานตอน 22.11 อันนี้เป๊ะเลยนะฮะแต่ทำไมมันมากลายเป็น 22.13 ได้นะฮะ รูปสองเนี้ยรูปสองรูปเนี้ยมันจะเป็นรูปที่ถ่ายในเวลาเดียวกันถ้าจะดูลักษณะ นะฮะแต่ทำไมเวลามันต่างกันตั้งหลายนาที นะ เพราะว่าจะพยายามว่า ถ้ามันเป็นเวลาเดียวกัน ไปถ่าย burst อย่างเงี้ยอ่ะถ่ายภาพเดียวกับถ่ายภาพคู่มันจะพร้อมกันในเวลาอย่างไงมันก็เลยต้องมาเป็นการเปลี่ยนเวลาแก้ไขถ้าผมพูดอะไรผิดก็ฟ้องผมได้นะครับนะทางคนบนเรือหรือตำรวจภาคหนึ่งจะฟ้องผมก็ได้นะครับหมิ่นประมาทหรืออะไรก็ฟ้องได้นะครับไม่เป็นไรแต่อย่าไปฟ้องประชาชนนะฮะ ก็ บอกว่า ผมไม่ได้พูดว่าคบล.เป็นคนฆาตกรรมนะครับ อาจจะเป็นคปฟ.คนบนฝั่งผมไม่ได้พูดว่าคบล.นะแต่ น้องแตงโมไปทำอะไรที่ไหนกับใครเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ย ก็หวังว่าคบล.เนี่ย จะช่วยพูดความจริง แล้วถ้าคบล.ไม่พูดความจริงตำรวจก็ต้องกดดันไม่ใช่ <coughs> ไปเขียนบทให้อะไรให้อย่างนี้นะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
จะฟ้องผมข้อหาเขียนบทให้หรือเปล่าก็อันนี้ก็แล้วแต่ตำรวจนะฮะเพราะว่าหลักฐานอะไรต่างๆภาพไม่มีใครตอบสักคำเลย นะเรื่องภาพบาดแผลใครเป็นคน เอาลงมาตำรวจหรือหมอนิติเวชนะไอ้ที่ขีดใครเป็นคนเอาลงมานะไม่ว่าจะเป็น วันพบศพที่ เขียนวันผิดก็ไม่มีการ ใครตอบเลย ฟิล์มเอ็กซเรย์ กระดูกกราม ที่เห็นเป็นรอยก็ไม่มีใครตอบ
อ้าวยังไม่มีใครตอบเหรอคะอาจารย์
ยังไม่มีใครตอบ
นานแล้วนะคะถามไปเนี่ย
นานแล้วถามไปไม่มีใครตอบไม่เป็นไรไม่มีใครตอบแม้กระทั่ง เวลาเนี่ยเวลาที่ในนำเสนอ ก็ไม่มีใครตอบว่าทำไมเวลาผ่านสะพานสังฮีถึงแก้ เป็น22จากที่จริงๆ 22.11 ต้องเป็น 22.18 ทำไมแก้ก็ไม่มีใครตอบว่าทำไมแก้ นะ แล้วในภาพ Presentation ทาง GPS ที่บอกขณะเรืออยู่บริเวณดังกล่าวได้ส่ง Uding I Dive นะซึ่งจริงๆ location นั้นมันก็ไม่ตรงกับ location ของจริงก็ไม่มีใครตอบแล้วคลิป จำลองบาดแผล จำลองกับใบพัดซึ่งเป็นแอนิเมชัน ก็เห็นไม่ชัด แต่พอมาดูทีไอ้แผลใหญ่หัวไปทางหัวเรือแต่พอตอนแผลเล็กเอาเท้าชี้ไปทางเท้าเรือเอ้าก็ไม่มีใครตอบว่าทำไม Presentation ถึงเป็นอย่างนั้นคือไปดู Presentation มันไล่อะไรต่างๆมันผิดประมาณ10กว่าแห่ง ก็ไม่มีใครตอบนะฮะ ไอ้เป็นฆาตกรรมอำพรางหรือเปล่าเนี่ยนะ มันไม่ต้องไปเจอ ว่าจะต้องโอ้โหไปเอาแผลกรีดขาในเรือหรอกก็มันไม่ได้กรีดขาในเรือมันจะไปเอา ภาพในเรือได้ไงแต่ไม่ได้บอกว่า เป็นกรีดที่ไหนกรีดที่อื่นหรือว่ายังไงก็ตามแต่คุณต้องตอบปัญหา ประชาชนให้ได้นะแผลเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากใบพัด การตกเรือเนี่ยมันมีจริงไหมคนน่ะมันมีอยู่6คน จริงไหมหลังจาก 10.36 ไปแล้วอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้มันเป็นการอุบัติเหตุอำพรางนะครับ ทุกอย่างฆาตกรรมก็ต้องมีแรงจูงใจใช่ไหมครับฉี่ท้ายเรือก็ต้องมีแรงจูงใจเหมือนกันนะเข้าห้องน้ำแล้วฉี่แล้วทำไมจะปวดฉี่อยู่คนเดียวแล้วก็ 3.32 ก็ไม่เห็นมีนั่งท้ายเรือแล้วทำไมอยู่ๆพรวด เดินไปยังไงไป นั่งปั๊บแล้วก็ไปฉี่ปุ๊บมีแรงตนใจอะไรให้ไปฉี่ท้ายเรือนะฮะ โดยที่เพื่อนไม่ปวดฉี่สักคนเลย วันนี้ถ้าคุณไม่ช่วยคุณก็นิ่งๆ คุณอย่ามาบอกว่า ทำไปทำไมทำไปทำไม ทำไม่ได้เป็นญาติก็ซะหน่อยอะไรอย่างนี้ทำไปทำไมก็เพราะคนเขาคิดอย่างนี้สิครับ คนผู้ร้ายถึงได้ใจข้าราชการไม่ดีถึงได้ใจ